สวัสดีครับก็แอดมินทานนะครับผมกับคลิปของหวยรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยกับข้อมูลชุดนี้นะครับลงมาตลอด เข้าต่อเนื่องไหมนะ ก็ ช่วงต้นปีนี้ไม่สวยนะครับแต่ว่าสถิติดูนะครับ จากปีที่แล้วมานะแอดก็ลงชุดนี้มาให้ตลอดนะครับอันนี้เป็นของ เว็บ formulawebsite.com นะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เนาะ ขอบคุณท่านเจ้าของโปรแกรมนะครับงวดที่แล้ว597ครับเข้าตัวแตก3ตัว นะครับผมเข้า79นะครับชุด97บนเนาะ งวดที่1มีนานะครับผมเด่นมาแล้วครับ16ชุดเนาะส่วนมากเลยเนี่ยจะมาบนนะครับผม เด่นนะครับ23 24 25 26ครับ53 54 55 56 83 84 85 86 13 14 15 16อันนี้คือ16ชุดมาได้บนล่างแต่ส่วนมากจะมาบนนะครับ ถ้าจากข้อมูลตรงนี้นะครับอย่างชุดที่แล้วเนี่ยแอดได้เด่นบนเนี่ย9ใช่ไหมจับชุด9นะมันก็จะมี 1 9 7 9 4 9 0 9นะครับงวดนี้นะครับ2ตัวมาตัวได้มาแล้วนะครับ3กับ8มาตัวจับชุด3ชุด8ไว้ครับก็มี2 3 5 3 8 3ถ้ามาบนนะครับ1 3 8 4 8 5 8 6ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลของ2ตัวสุด6นะครับโปรแกรม formulawebsite.com ที่ลงให้เป็นประจำนะครับงวดนี้ขอให้โชคดี3ตัวแตกหลักร้อยเขาได้งวดนี้1กับ2ไว้ดูกันอีกทีแต่แอดได้เด่น3กับ8มาตัวนะครับงวดที่แล้ว9กับ4มาตัว งวดนี้3กับ8ครับ